หมู่บ้านหนองแวง ซึ่งเป็นหมู่บ้านติดกับชานเมือง พวกชาวบ้านมีอาชีพทำไร่ทำสวนทำนาและหาของป่า ที่ติดกับหมู่บ้านออกมาหาขาย กันที่ยังตลาดสดในตัวเมือง ตาเพิ่ม ซึ่งแกมีอาชีพทำสวน แกมักจะชอบออกจากบ้านของแก ไปอยู่ที่สวนของแกเพราะแกเลี้ยงไก่เอาไว้เยอะ ใกล้ หน้าแล้ง แล้ว เดินเที่ยวออกไปนอนอยู่ที่สวนไปเฝ้าไก่คง เดินสะดวกสบายหน่อย วันนี้รีบออกไปที่สวนนอนเฝ้าไก่ดีกว่า ตะวันโพล้เพล้แล้ว เออ ยายมียายมี ยายมีเอ้ย แกทำอะไรอยู่ช่วยเตรียมห่อข้าวห่อน้ำให้ข้าหน่อย ข้าจะรีบออกไปนอนที่สวนข้า เป็นห่วงไก่ เรากำลังเยอะเดี๋ยวมีมือดีไปขโมยเอาไก่ ไปขายกันหมด ฉัน ยังไม่ได้นึ่งข้าวเลยนะตาเพิ่มเดี๋ยวแกรอเอาก่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันไปหาเอาโล้นปืนมาก่อไฟนึ่งให้แป๊บหนึ่ง เฮ้อจะมืดค่ำแล้วแกก็ ยังไม่รู้จักนึ่งข้าวหุงหาอาหารในครัวเรือนเลยนะ ยายมีแก ว่าทำอะไรอยู่ ฉันเข้าไปในหมู่บ้าน มาคนในหมู่บ้านพากันคุยกันให้แซดว่าไก่ หายและตาย กัน ตายละงานนี้ไก่กู เย็นของวันนั้นด้วยความเป็นห่วงไก่ตาเพิ่มแกก็รีบเดินออกจากบ้าน ในทันที ที่ได้ยินยายมีเมียของแกพูดเช่นนั้น อ้าวตาเพิ่มแกจะรีบเดินไปไหนนั่น จะรีบไปดูไก่ละสิกว่าแกจะนึ่งข้าวเสร็จ พอดีตะวันลับเหลี่ยมโลกกันมืดตื้อตือ เลย แกมาพูดว่าไก่ของพวกชาวบ้าน หาย ตายเยอะเช่นนั้น อ้าวอ้าวอ้าวตาเพิ่มแกจะรีบเดินไปไหนนั่นจะรีบไปดูไก่ละสิ พอตาเพิ่มพูดกับเมีย ยายมี จบคำตาเพิ่มแกก็รีบหันหลังให้กับยายมี คนเป็นเมียแล้วก็ย่างก้าวขาเดินออกจากเขตบริเวณรั้วบ้าน อย่างเร่งรีบ เพราะแกเป็นห่วงไก่ของแกที่เลี้ยงเอาไว้ อยู่ที่สวนของแกด้วยอาการเคืองใจ ที่ยายมีคนเป็นเมียไม่ยอมรู้จักข้าวแลงแกงงายเลย รู้อย่างนี้กูนึ่งข้าวทำอาหารซะเองสักก็ดี จนตะวันจะลับเหลี่ยมโลกแล้วป่านนี้ไก่ของกูจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ ยิ่งมาพูดว่าไก่ของพวกชาวบ้านชาวช่องล้มตายหายไปไม่รู้สาเหตุอีกเฮ้อ พอตาเพิ่มเดินมาถึงที่สวนของแกก็เกือบจะมืดสนิทพอดี กูกูรีบเดินไปดูไก่ของกูที่เล้าสักหน่อย ว่าจบคำ ตาเพิ่มก็รีบเดินตรงมายังที่เล้าไก่ ของแกอย่างเร่งรีบ พวกมันพากันเข้านอนข้างในเล้ากันหมดหรือยังกันวะ ตาเพิ่มในขณะที่แกก้าวขาเดิน จะถึงเล้าไก่ ตีนของแกก็ไปสะดุดเอากับสิ่งหนึ่งเข้า เสียงดังกึก อะไรกันวะ มืดก็มืดไฟส่องไฟฉายก็ ไม่ได้ถือมาด้วย เพราะความสงสัยตาเพิ่มก็ได้ก้มงอตัวโก่งลงไป แล้วเอามือไปจับลูบคลำดู อะไรวะ ตาเพิ่มแกใช้มือลูบลูบคลำคลำ ไปจนทั่วทั้งบริเวณ สิ่งที่แก ก้มลงไปจับดู พลันแกก็สะดุ้งตกใจเฮือก แล้วแกก็แหวกแหกปากออกมาอย่างเต็มแรง เฮ้ย เฮ้ยเว้ยกะกะไก่กู มันทำไม มานอนตายอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ต้องมีอะไรมาทำไก่ของกูแน่ๆแม่ง หรือจะเป็นอย่างที่ยายมีเมียของกูพูดตอนกูบอกให้นึ่งข้าวนั่น ตายละ มันเป็นความจริงหรือนี่ แล้วทำไมมันต้องมาเป็นไก่ของกูด้วยวะงานนี้ แล้วมันเป็นตัวอะไรที่มาทำไก่ของกู อย่าให้กูรู้ก็แล้วกันเฮ้อ งานนี้กูเอามึงตายแน่มืดของวันนี้ ไก่ของตาเพิ่ม ก็ได้ตายและหายไปเกือบสิบตัว รุ่งเช้าวันต่อมา ตาเพิ่มก็เรียบเดินกลับเข้าบ้านของตัวเอง ด้วยอาการมีสีหน้าบึ้งตึงเคร่งเครียด จัด พอแกเดินมาถึงที่บ้านแกก็มาตำหนิยายมีคนเป็นเมียของแก ฉันว่าแล้วไงคิดไม่ผิด เรื่องที่ แกเล่าให้ฉันฟังเมื่อวานนี้ เรื่องอะไรของแกเมื่อวานนี้ ฉัน ทำไมแกต้องมาตะคอก ใส่ฉันแต่เช้าเอาอย่างนี้ตาเพิ่ม ก็เรื่องนึ่งข้าวยังไง ฉันบอกให้นึ่งข้าวจะเตรียมเอา ไว้ให้ฉันทุกวันก่อนที่ตะวันจะลับขอบฟ้า เห็นไหมล่ะคราวนี้ เห็นอะไรของแกตาเพิ่ม ก็ไก่ที่เลี้ยงเอาไว้อยู่ที่สวนไง มันตายและหายไปนับสิบตัวเลย อ้าวจริงหรือตาเพิ่ม งั้นงั้นมันก็เป็นเหมือนกับพวกชาวบ้านชาวช่องเขาว่ากันจริงๆนะสิ งั้น ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านกัน เดี๋ยวนี้เลยตาเพิ่ม ไปทำไมบ้านของผู้ใหญ่บ้านยายมี อ้าว ใช่แกโง่หรือว่าแกฉลาดกันเนี่ย ตาเพิ่มแกนี่ ก็ไปแจ้งความที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านยังไงผู้ใหญ่บ้านเขามีไว้ให้แจ้งความกับชาวบ้าน อ้าวหรือ งั้นไปกันงานนี้ข้าไม่ยอมเด็ดขาด พอยายมีกับตาเพิ่มสองผัวเมีย พากันเดินมาถึงยังที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเถิก ซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้าน ยายมีคนเป็นเมียของตาเพิ่มก็ได้กล่าวขึ้นว่า นี่นี่นี่ผู้ใหญ่เถิก ไก่ของพวกดิฉันได้ตายและหายไปนับสิบตัวเชียว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันมา ทำฉันได้ยินแต่พวกชาวบ้านของพวกเรา พูดคุยกันเมื่อวานนี้ว่าไก่หายไก่ตาย กันโดยที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ อีตอนแรกดิฉันก็ไม่อยากที่จะเชื่อหรอก แต่พอมาเจอกับไก่ของพวกดิฉันฉันถึงเชื่อสนิทใจเลยละ ผู้ใหญ่เถิก เอ่ย แล้ว ที่ไปกันมานี่ไม่ใช่มาแกล้งความเอาไว้ใช่หรือเปล่า ยายมี ผู้ใหญ่เถิก คงงั้นมั้ง ผู้ใหญ่ ผู้นำของหมู่บ้านคิดว่าเป็น ถึงผู้นำนั่นแหละถึงมาแกล้งความ ก็ถามแปลกๆนะผู้ใหญ่เถิกเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะยายมี ตาเพิ่ม ฉันจะบอกให้พวกชาวบ้านของพวกเราพากันจับตาดูช่วยกันว่าใครคือตัวการ กระทำ ฉัน ก็ได้ยินพวกชาวบ้านของพวกเราพากันพูดคุยกัน อยู่ อ้าวผู้ใหญ่เถิกในเมื่อได้ยินชาวบ้านชาวช่องเขาพากันพูดคุยกันอยู่แล้วทำไมไม่ ลงมือพาลูกบ้านหาตัวการที่มัน ทำไก่ของพวกชาวบ้านของพวกเรา ตายและหายไปล่ะมาปล่อยให้มันทำได้ อกได้ใจเอาถึงขนาดนี้ ก็ ไม่เคยมีใครมาแจ้งความกับฉันจนถึงที่บ้านไงยายมี โอ้ เรื่องถึงไก่ของพวกชาวบ้านหายตายอย่างนี้ ยังนิ่งดูดายเอาซะกระดาษเชียวนี้เลิกผู้ใหญ่เถิก เป็นถึงผู้นำหมู่บ้านแทนที่จะได้ยินลูกบ้าน พูดกันออกให้แซดเรื่องไก่หายไก่ตายขนาดนี้ยังนิ่งดูดายเอาเสียอีกแย่เลย งั้นฉัน กลับ ตาเพิ่มผัวของฉันกลับบ้านแล้วนะ เออเออตามงั้นละ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันจะประกาศบอก ลูกบ้าน ให้เข้าประชุม ให้จับตาหาคนทำผิดมาลงโทษกันให้ได้ หลังจาก ตะวันลับขอบฟ้า ของวันนี้ มี ฝนลงเม็ดปรอยๆ ไอ้แสน คิดอยากจะออกไปที่ทุ่งนาเพื่อหาส่องกบส่องเขียด อุวะ ค่ำคืนนี้ ฝนไม่ยอมหยุดตก เลย กูออกไปที่ทุ่งนา หาส่องกบส่องเขียด สัก หน่อย เพื่อได้มาอ่อมใส่ผักขยง กินในวันพรุ่งนี้ ว่าแล้ว ไอ้แสน มันก็เดินไปหยิบเอาหัวโคมไฟที่ห้อยอยู่ ฝา ข้างบ้าน แล้วก็เดินไปจับเอา ข้อง แล้วเดินลงกระไดบ้านไปทันที ขอให้มันหมานณวันนี้ นานๆทีฝนตกอย่างนี้คิดอยากจะกินอ่อมกบอ่อมเขียดใส่ผักกระแยงมานานแล้ว ไอ้แสนเดิน พลันออกจากหมู่บ้าน ไปพราง มันก็สาดส่องแสงไฟไป สายตาของมันก็แลซ้ายแลขวาเพื่อหากบหาเขียด ตามที่มันต้องการ มันก้าวย่างขาเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงป่าหญ้าคาเป็นพุ่มไม้ไม่ใหญ่มากนัก พลันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น อร่อยแซ่บหลายไก่สดๆนี่ อะ เสียงของใครพูดกันวะ ไอ้แสน สาดส่องไฟ แล้วเดินมาตามเสียงที่มันได้ยิน พลัน แสงไฟของไอ้แสน มันก็ส่องไปเห็นตัวคน ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ ในพงหญ้าคา ไอ้แสนส่งเสียงร้องตะโกนทักไป ในทันที นั่น นั่น นั่นใครกันมานั่งทำอะไรอยู่ในพงหญ้านั่น เงาคนที่ไอ้แสนมันเห็นเป็นลางๆอยู่นั้น พอได้ยินเสียงของไอ้แสน ก็รีบลุกขึ้นยืน ก้าวขาวิ่งอย่างเร่งรีบในทันที อ้าว วิ่งหนีไปเสียแล้ว ด้วยความสงสัย ไอ้แสนมันจึงเดินเข้ามาดู ตรงที่มันเห็นเป็นตัวคนนั่งอยู่ พอมันเดินเข้ามาถึง จุด มันก็ได้เห็น กองของซากกระดูกไก่ชิ้นส่วนไก่ กองเต็มกันอยู่ แม่ง ที่ไก่ของพวก ชาวบ้านหาย กัน คงไม่ใช่มากองกันอยู่ที่ตรงนี้นะเนี่ย ไอ้แสนเพราะความสงสัยและกลัว มันจึงรีบวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านอย่างเร่งรีบ ในค่ำคืนนี้ รุ่งสางวันต่อมา ไอ้แสน มันจึงได้เดินมาที่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน ด้วยอาการตัวสั่นสีหน้าสีตาซีดเผือก และน้ำเสียงสั่นเครือ ผู้ผู้ผู้ใหญ่ผู้ผู้ผู้ใหญ่เถิกผู้ใหญ่เถิกครับ มึงมีเรื่องอะไรจะพูดกับกูหรือไอ้แสน ดูสินั่นมึงทำไมตัวสั่นสีหน้าสีตาซีดเซียว อีกต่างหาก มึง มึงไม่สบายหรืออย่างไรวะไอ้แสน มีเรื่องอะไรก็รีบพูดออกมาสิ คือคือคือเมื่อคืนนี้ฝนฝนฝนตก ผมออกไปส่องกบส่องเขียดที่ทุ่งนา ผมเห็นคนนั่งอยู่ที่กอหญ้าคาอยู่แถวที่นาของผมครับ พอพอผมส่งเสียง ร้องเรียก มันก็รีบวิ่งหนีไป ไม่ตอบอะไรผมเลยแม้แต่คำเดียว พอผมเดินไปดูตรงที่มันนั่ง ผมผมกลับเห็นซากกองกระดูกไก่ กองกันอยู่กองใหญ่ครับ พ่อผู้ใหญ่เถิก อ้าว มึง ไม่ได้ตาฝาดตาลาย เหรอ ไอ้แสน ผมไม่ได้ตาตาฝาดตาลายหรอกครับ ผู้ใหญ่เถิก ผมเห็นกับตาของผมจริงๆแล้วที่ มึงเห็นมันวิ่งหลบหนีไปนั่น มันเป็นชายหรือเป็นหญิงกันวะไอ้แสน ผม มองไม่ถนัดเพราะป่าหญ้าคามันบัง แต่ก็รู้ว่า มันเป็นคนครับท่านผู้ใหญ่ งั้นเดี๋ยวมึงพากูเดินไปดูตรงที่มึงเห็นซากของกองกระดูกไก่ที่มึงว่านั่นหน่อยสิ ครับ ผู้ใหญ่เถิก หลังจากนั้น ไอ้แสน ก็ได้พาผู้ใหญ่เถิกซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้าน เดินตรงมายังที่มันได้เห็น คนวิ่งออกไปจากกอหญ้าคาและซากของกองกระดูกไก่ที่ว่า ตรงตรงนี้แหละครับผู้ใหญ่เถิก นั่นนั่นกองกองซากกระดูกไก่ที่ผมว่า ให้ให้ผู้ ผู้ผู้ใหญ่เถิกฟังครับ โอ้ไอ้แสน กูว่าคงไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะนั่น กูเชื่อมึงแล้วล่ะคราวนี้ไอ้แสนกินกอง กันไว้อย่างนี้ คงไม่ใช่หมาแน่ๆคงเป็นคนเหมือนที่มึงว่า มา แล้วล่ะนั่นป้าป้าป้าไอ้แสนเราเรียบกลับเข้าในหมู่บ้านกัน เดี๋ยวกลับ ไปถึงกูจะเรียก บอกให้พวก ชาวบ้าน มา ประชุมกัน หลังจากผู้ใหญ่เถิกกับไอ้แสนเข้ามาถึงข้างในหมู่บ้าน กันแล้วผู้ใหญ่เถิกผู้ซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านก็ได้เรียกลูกบ้านเข้ามาประชุมที่ศาลากลางหมู่บ้าน โดยด่วนผู้ใหญ่เถิกกล่าว คืนนี้ให้ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกัน หา ซุ่ม ดักตามที่ต่างๆ ในท้องไร่ท้องนา และภายในหมู่บ้าน เห็นใครผิดสังเกตให้จับตัวของมันเอาไว้เสียก่อน ต้องจับมันให้ได้คาหนังคาเขา เอาให้มันดิ้นไม่หลุดข้าว่า ถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันต้องจับตัวของมันได้แน่ๆเอาเป็นว่าหลังจากตะวันลับขอบฟ้าให้ทุกคนมารวมตัวกันที่บ้านของข้าก่อน มีดผ้าเหล็กหลาอย่าลืมพากันเอามาด้วย เผื่อสาเหตุ เหตุการณ์ไม่สู้ดี เราจะได้ป้องกันตัวอย่างได้ทันเหตุการณ์ หลังจากเสร็จการประชุมในวันนี้ทุกคนก็ต่างพากันแยกย้ายกันกลับเรือนใครเรือนมัน หลังจากตะวันลับขอบฟ้า ของวันนี้ทุกคนก็ได้ออกจากเรือนของตัวเองมาตามที่ผู้ใหญ่เถิกนัดหมาย มาพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้วนะ คนในหมู่บ้านของพวกเรา คงหมดแล้วละผู้ใหญ่เถิก งั้นแยกย้ายกันออกไปจับ กันเป็นคู่เผื่อเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นจะช่วยเหลือกันได้ทัน เวลาและ แต่ละคู่อย่าให้ อยู่ห่างกัน มากนัก สักห้าสิบเมตร เป็นพอมี อะไรจะได้ร้องเรียกวิ่งเข้าไปช่วยเหลือกัน ทันการ ครับ ผู้ใหญ่เถิก หลังจากทุกคนได้รับคำสั่งจากผู้ใหญ่เถิกซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านแล้วก็ต่างพากันแยกย้ายกัน ไป ไอ้ไอ้แสน มึงมาทางนี้กับกูดีๆมาทางนี้มึงครับผู้ใหญ่เถิกเดี๋ยวเราพากันไป ทางที่กอหญ้าคาตรงที่เห็นซากกระดูกของไก่ มันกองกันอยู่นั่น ข้าคิดว่า มันต้องกลับมาที่ตรงนั้นอีกแน่ๆ ตรงที่เห็นซากกระดูกของไก่มันกองกันอยู่นั่นข้าคิดว่ามันต้องกลับมาที่ตรงนั้นอีก แน่ๆ เพราะที่ตรงนั้นข้าคิดว่ามัน เป็นที่มันจับไก่ของพวกชาวบ้านของพวกเรา มากินกัน ครับ ผู้ใหญ่เถิก คืนนี้ ทุกคนในหมู่บ้านที่มา ด้วยกันต่างพากันแยกย้ายกันออกไปตามที่ผู้ใหญ่เถิกแกสั่งเอาไว้ พากันหาที่หลบแอบหลบซ่อนตัวกำบัง ตามที่ต่างๆ ตามท้องไร่ท้องนา พอถึงสามทุ่มในขณะที่ผู้ใหญ่เถิกกับไอ้แสนพากันแอบหลบซ่อนตัวกันอยู่ในพุ่มไม้ อยู่ติดกับกอหญ้าคาตรงที่กองซากกระดูกไก่ พลัน ก็มีเงาหนึ่งเดินตะคุ่มตะคุ่ม ตรงเข้ามา ฝ่าแสงเดือนและแสงดาว พอมองเห็นเป็นเงาของคน ผู้ใหญ่เถิกมองไปเห็นเงาดังกล่าว จึงได้ใช้มือ ไปสะกิดไอ้แสนที่นั่งหันหลังให้ กันมองไปคนละทิศทางไอ้แสน ไอ้แสนนั่นนั่นมึงว่าใคร ใช่พวกไทยบ้านเดียวกันกับพวกเราที่มาด้วยกันไหมนั่นไอ้แสน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูให้มันเดินเข้ามาให้ใกล้ๆกว่านี้ก่อนผู้ใหญ่เถิก ร่างเงาดังกล่าว เดินขยับเข้ามาเรื่อยๆ พอที่จะให้มองเห็นว่าเป็นผู้หญิง หรือว่าผู้ชาย ไอ้แสนเอ่ย ผมว่ามันเป็นผู้หญิงนะครับผู้ใหญ่เถิก อีกอย่าง ร่างมันคล้ายๆกับยายสาที่ ทำกระท่อมอยู่ท้ายหมู่บ้านของพวกเรา เออ กูก็ว่าเหมือนกับมึงนั่นล่ะไอ้แสน แล้วแกจะเดินมาทำอะไรกันแถวนี้อายุแกก็เยอะมากแล้ว หรือว่าแกจะมาเหมือนกับเราผู้ใหญ่เถิก รอดูแกไปเรื่อยๆก่อนว่าแกมาทำอะไรกันที่แถวนี้กลางค่ำกลางคืนอายุแกก็เยอะมากมายแล้ว นั่น นั่นผู้ใหญ่เถิก เห็นไหมนั่นในมือของแกถืออะไรนั่น จุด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  อย่าเสียงดังไปเบาๆไอ้แสนข้าซักสงสัยเข้าซะแล้วสิงานนี้ พอยายสาแกเดินเข้ามาใกล้ๆสิ่งที่อยู่ ในมือของแกก็คือตัวไก่นั่นเองนั่นนั่นนั่นในมือของแก มันเป็นไก่ครับผู้ใหญ่เถิก แน่นอนเลยละคราวนี้ ยายสาเดี๋ยวรอดูอีกต่อไปว่าแกจะทำอะไรกับไก่ที่ อยู่ในมือของแกนั่นไอ้แสน หลังจากยายสา เดินมาถึงยังที่กองซากกระดูกไก่ของ ไก่ที่แกเคย มานั่งกินเป็นประจำ แกก็นั่งลง นั่นนั่นนั่นแกนั่งลงตรงที่ซากกระดูกไก่ แล้วนั่นผู้ใหญ่เถิก พอยายสาแกนั่งลงได้สักพักแกก็เอาไก่ที่แก กำคออยู่ในมือขึ้นมากัดดูด เลือดกิน แล้วฉีกเนื้อไก่ออกกินสดๆอย่างอร็ดอร่อยมันปากของแก งับงับสูดแซบแซบแซบอิลี แกไม่รู้เลยว่า มีผู้ใหญ่เถิกกับไอ้แสนแอบซุ่มจ้องมองดูการกระทำของแกอยู่ ทันใด ผู้ใหญ่เถิก จึงได้เปิดไฟหัวโคม ที่เอามาด้วยส่องดูให้ชัดๆยายสาเมื่อได้เห็นแสงไฟสว่างเจิดจ้าขึ้น แกก็ตกใจเป็นอย่างมาก อะ แล้วยายสาแกก็ รีบโยนไก่ที่อยู่ในมือของแกทิ้ง แล้วลุกขึ้นยืนรีบก้าวขาวิ่งหนีแสงไฟอย่างเร่งรีบในทันที ในเวลาต่อมา ไอ้แสน ก็ได้เปิด หัวโคมไฟอีกดวง ส่องลงไปยังยายสาที่กำลังก้าวขาวิ่งหนีแสงไฟ พลัน เสียงของผู้ใหญ่เถิกก็ร้องตะโกนโวกเวกขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเราเจอตัวของมันแล้วเร็วๆจับตัวมันเอาไว้กันเร็ว เสียงของผู้ใหญ่แสน เงียบลง แสงไฟของพวกชาวบ้านที่พากันแอบซุ่มอยู่ตามที่ต่างๆนับร้อยดวง ก็เจิดจ้าขึ้น ท่ามกลางความมืดสนิทในยามค่ำคืน ยายสาเห็นเช่นนั้น ยิ่งตกใจ มากขึ้นไปอีก ตาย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 แล้วกูมันทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ด้วย หนีไม่รอดแน่ๆเลยกูคราวนี้ ผู้ใหญ่เถิกกับพวกไอ้แสนพากันวิ่งตามมาติดๆหยุด นะยายสาแก จะวิ่งไปไหนนั่น พร้อมกับพวกชาวบ้านนับร้อยคน ล้อมรอบตัวของยายสาแกเอาไว้อยู่ ผู้ใหญ่เถิกเอ่ย หนีไม่รอดแล้วยายสาแกวันนี้ แอบขโมยเอาไก่ของพวกชาวบ้านมากินสดๆอย่างนี้ มันหมายความว่าอย่างไรกันยายสา จับได้คาหนังคาเขาแล้วคราวนี้ หลังจากนั้น ผู้ใหญ่เถิก แกก็ สั่งให้พวกชาวบ้านพากันจับเอาตัวของยายสา เอาไว้ปล่อยปล่อยปล่อยกูปล่อยกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาจับตัวของกูเอาไว้ทำไม ผู้ใหญ่เถิกซึ่งเป็นผู้นำของหมู่บ้านเอ่ยขึ้น ก็จับแกเอาไว้นะสิยายสาแกไปขโมยไก่ จับไก่ของพวกชาวบ้านมากินอีกอย่างแกก็กินดิบๆอีกซะด้วย ทำแบบนี้ มันหมายความว่าอย่างไรกันฮะ แถมยังแอบเอามากินอยู่ที่ทุ่งนากองซากกระดูกไก่กองกันเต็มเลย สงสัยแอบขโมยไก่ของพวกชาวบ้านมากินนานแล้วละสิ ยายสาแกนี่ ชาวบ้านชาวช่องเขาพากันบ่นให้แซดทั่วทั้งหมู่บ้านว่าไก่ เขาหายไป ทำไมยายสาต้องทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน ใจเอาถึงไปแจ้งความไว้ กับผม ผมเป็นถึงผู้นำของหมู่บ้าน ในเมื่อยายสา ทำผิดผมก็ต้องจับยายสาไปลงโทษส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ อีกต่อไป พวกเรานำตัวของยายสาไปกักขังตัวเอาไว้ที่บ้าน ของผมก่อน เดี๋ยวฟ้าสางของวันใหม่ ค่อยส่งตัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อีก ต่อมา ครับผู้ใหญ่เถิก คืนนั้นที่บ้านของผู้ใหญ่เถิก หลังจาก จับเอาตัวของยายสา มากักขังตัวเอาไว้อยู่ที่ห้อง ไก่ของผู้ใหญ่เถิกที่เลี้ยงเอาไว้ อยู่ที่หลังบ้าน ภายในเล้า พากันตายเกลี้ยง รุ่งสางวันต่อมาผู้ใหญ่เถิกตื่นจากนอน ก่อนที่จะส่งตัวของยายสา ไปให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แกเดินมายังที่เล้าไก่ของแก กะว่าจะเอาอาหารมาให้ไก่ของแกกิน พอแกเดิน มาถึงเปิดประตูเล้าไก่ออก แก ก็เห็นไก่ของแกนอนตายเกลื่อนเล้า อ้าว เฮ้ย ไก่ของกูมันทำไมต้องตายกันแบบนี้ ไม่เห็นมันเหงามันเศร้ามันซึมมาก่อนเลยหน้านี้ เออแปลกจริงๆหรือจะเป็นยายสาอืม แต่ยายสาแกก็ชอบกินไก่ดิบๆสดๆนี่ว่า วันนี้ก่อนที่ผู้ใหญ่เถิกจะนำตัวของยายสา ส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่ไก่ของแกได้ตาย ให้กับพวกชาวบ้านฟังทุกคนในหมู่บ้าน พวกชาวบ้าน พอได้ยินดังนั้น ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับ การกระทำ ของยายสาแก ฉันว่ายายสาแกต้องถอดวิญญาณได้แน่ๆยายแมน เฮ้อ ฉันคิดว่ายายสาต้องเป็นผีปอบ ที่แก แก่แดดแล้วแน่ ถ้าเป็นอย่างนี้ กินไก่ดิบ ได้แถมยังจับตัวไปขังเอาไว้ อยู่ในห้องที่บ้านของผู้ใหญ่เถิก แล้วไก่ของผู้ใหญ่เถิก ยังล้มตายกันหมดทั้งเล้า แกต้องถอดจิตวิญญาณได้แน่ๆ